ช่วงฤดูฝนแบบนี้ หลายพื้นที่ในประเทศไทยต้องพบเจอกับปัญหาน้ำท่วมขัง โดยเฉพาะบริเวณถนนหน้าบ้านที่อาจส่งผลให้น้ำไหลเข้าท่วมบ้าน สร้างความเสียหายแก่ทรัพย์สินภายในบ้านได้ วันนี้เรามี 6 วิธีป้องกันน้ำท่วมถนนเข้าบ้านแบบง่ายๆ มาฝากกันค่ะ
สวัสดี สวัสดี สวัสดีนายจ๋า สวัสดีนายจ๋า สวัสดี สวัสดี สวัสดีนายจ๋า สวัสดีนายจ๋า
1. ทำความสะอาดท่อระบายน้ำ สิ่งสำคัญที่สุดในการป้องกันน้ำท่วมขังคือการตรวจสอบและทำความสะอาดท่อระบายน้ำหน้าบ้าน รวมถึงตามแนวถนนอย่างสม่ำเสมอ เพื่อไม่ให้มีเศษขยะ เศษใบไม้ หรือสิ่งสกปรกอุดตันทางระบายน้ำ 2. สร้างคันกั้นน้ำ หากบ้านของคุณอยู่ในพื้นที่เสี่ยงน้ำท่วม การสร้างคันกั้นน้ำบริเวณหน้าบ้านก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่ช่วยป้องกันน้ำจากถนนไหลเข้าบ้านได้ โดยอาจใช้วัสดุอย่างกระสอบทราย หรือแผ่นไม้มากั้นเป็นแนว หรือหากต้องการความแข็งแรงถาวร อาจก่อกำแพงปูนเตี้ยๆ กั้นไว้ก็ได้ 3. ยกพื้นถนนหน้าบ้าน อีกหนึ่งวิธีที่ช่วยป้องกันน้ำท่วมได้ดี คือการยกพื้นถนนหน้าบ้านให้สูงขึ้นกว่าระดับถนนปกติเล็กน้อย เพื่อไม่ให้น้ำจากถนนไหลเข้าบ้านได้ง่ายนั่นเอง 4. ติดตั้งบานกั้นน้ำสำหรับบ้านที่มีประตูทางเข้าอยู่ต่ำกว่าระดับถนน การติดตั้งบานกั้นน้ำที่ประตูก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ช่วยป้องกันน้ำท่วมได้ โดยอาจเลือกใช้บานกั้นน้ำสำเร็จรูป หรือประยุกต์ใช้วัสดุอื่น ๆ เช่น แผ่นไม้ หรือแผ่นอะคริลิกใสมากั้นก็ได้ 5. ปรับภูมิทัศน์รอบบ้าน การปรับภูมิทัศน์รอบบ้านให้มีพื้นที่สีเขียว เช่น สนามหญ้า หรือสวนหย่อม ก็สามารถช่วยดูดซับน้ำฝนและลดปริมาณน้ำท่วมขังได้ นอกจากนี้การปลูกต้นไม้ใหญ่ยังช่วยบังลมและลดความแรงของกระแสน้ำได้อีกด้วย 6. เตรียมอุปกรณ์สำหรับรับมือน้ำท่วม นอกจากการป้องกันแล้ว การเตรียมอุปกรณ์สำหรับรับมือน้ำท่วมก็เป็นสิ่งสำคัญ เช่น เครื่องสูบน้ำ ถุงทราย กระสอบทราย แผ่นไม้ อุปกรณ์ทำความสะอาด และอุปกรณ์ปฐมพยาบาล เพื่อให้พร้อมรับมือกับสถานการณ์น้ำท่วมฉุกเฉิน ข้อควรระวัง ก่อนทำการปรับปรุงพื้นที่ใดรอบบ้าน ควรตรวจสอบกฎหมายและข้อบังคับของท้องถิ่นเสียก่อน หากไม่แน่ใจในวิธีการป้องกันน้ำท่วม ควรปรึกษาผู้เชี่ยวชาญเพื่อขอคำแนะนำ หวังว่า 6 วิธีง่าย ๆ เหล่านี้จะช่วยให้คุณรับมือกับปัญหาน้ำท่วมถนนเข้าบ้านได้อย่างมีประสิทธิภาพ และช่วยปกป้องบ้านของคุณจากความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นได้ และถ้าหากว่าใครชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ